สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ตกทุกข์ได้ยาก คนกากบาทกลางฝ่ามือ ผลการอุทิศบุญจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นรวยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ หากคุณคือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อยู่ในศีลในธรรม ทำบุญทำทานภาวนาแล้ว แต่ชีวิตนั้นก็ยังมีแต่ปัญหารุมเร้า ถูกคนทรยศหักหลังอยู่เป็นประจำ หากรู้ตัวว่าคุณนั้นทำบุญทำทานมากมาย แล้วหากกำลังท้อแท้ ขอคุณกากบาทกลางฝ่ามือ มาฟังคลิปนี้ค่ะ แล้วทำความเข้าใจและคิดไตร่ตรอง แล้วพิจารณาดูว่า ในการที่คุณทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น ในบางครั้งคุณก็ยังทำไม่ถูกจุด ในชาตินี้ก็ยังมีเรื่องราวที่ทำให้คุณนั้นต้องได้เสียทรัพย์สิน เสียข้าวของไป โดยไม่ได้กลับมา นั่นเป็นเพราะคุณล้วนเคยมีหนี้กรรม และมีหนี้สินในอดีตชาติที่คุณได้เคยกระทำเอาไว้ โดยเจตนาก็ดี หรือไม่เจตนาก็ดีค่ะ พอมาถึงชาติปัจจุบัน จึงมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ที่ต้องเป็นฝ่ายชดใช้ จึงมีเหตุที่จะทำให้คุณนั้นต้องเป็นฝ่ายได้ชดใช้หนี้กรรมค่ะ เรื่องราวที่ทำให้คุณนั้นต้องได้เสียทรัพย์สินเข้าของไป โดยไม่ได้กลับคืนมา มีผู้ยืมเงินแล้วก็ไม่ได้คืน ตอนรับทรัพย์ก็โดนต้มทำให้เสียหาย บางคนก็ขายของเงินเชื่อ เงินเซ็น แล้วเขาก็ไม่เอามาชดใช้ บางคนก็โดนโกง บางคนหลงคนรักเป็นสายเปย์พอเอาไปให้เขาแล้ว แต่สุดท้ายเขาก็ไม่จริงใจอะไรกับคุณ คุณไปหวังดีกับเขา อยากจะช่วยเหลือเขา ให้เงินเขาหยิบยืมไปแก้ปัญหา สุดท้ายเงินนั้นกลับมาเป็นหอกแทงใจของคุณ ทำให้เสียเพื่อน เสียญาติ เสียคนรัก และเสียความรู้สึก ทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำน้ำใจ บางทีก็ไปเจอเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกคุณ แต่เขาก็ไม่มีปัญญาที่จะหามาคืนคุณได้ เวลาที่คุณทำบุญทำทานนั้น คุณก็คิดว่า คุณนั้นเป็นคนถือศีลทำบุญทำทานแล้วนะ แต่ทำไมการทำบุญถึงไม่ส่งผลให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นเลย คุณมาพิจารณากันดูสิคะว่า คนที่ทำบุญทำทานและถือศีลนั้น คุณได้ถวายพระมามากมายแล้ว เงินทองปัจจัยที่นำไปทำบุญทำทาน สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างหอระฆัง สร้างกุฏิ ทำนุบำรุงศาสนา ทำไม่เคยขาด แต่ทำไมคุณยังโดนโกงไม่จบไม่สิ้น คนกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านทั้งหลาย คุณเคยคิดไหมคะว่า คุณจะนำเงินนั้นเอาไปใช้หนี้เก่า ที่คุณเคยติดค้างมาแต่ชาติก่อน ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรเขาถึงได้ตามมาทวง เป็นเพราะคุณไม่เคยคิดจะใช้หนี้เขา การทวงคืนของเจ้าหนี้เจ้ากรรมนั้น จะมาตามจังหวะ ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมของเขา เรียกว่ามาถึงคิวของเขาแล้ว เพราะกรรมนั้นมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ช่วงไหนกรรมดีของคุณส่งผล ชีวิตคุณจะดี แต่เมื่อใดถึงคิวของกรรมชั่วส่งผล หากคุณไม่เคยส่งบุญ ไม่เคยคิดส่วนบุญใช้หนี้เขาเลย ช่วงนั้นแหละค่ะ กรรมมันก็จะตามมาทวงคืนคุณเต็มๆ หากคุณเคยใช้หนี้กรรมกับเขาบ้าง กรรมนั้นก็อาจจะเบาลง แล้วก็อ่อนแรงลงบ้าง ดังนั้นคุณจึงไม่ควรที่จะโทษฟ้าดินเป็นอันเด็ดขาด หากไม่ส่งผลถึงเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น ก็อาจจะส่งผลถึงลูกหลานของคุณ ดังนั้นอย่าได้ประมาทกรรม เพราะกรรมไม่มีวันที่จะสูญหาย ตามรอวันที่คุณจะต้องชดใช้อยู่เสมอ เป็นไปตามวัฏจักรของกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนเรามักจะทำกรรมชั่วโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นหากคุณทำความดี จงเชื่อมั่นในความดีที่คุณทำ และจงศรัทธาในความดีต่อไป วันนี้บอกบุญ Channel มีวิธีที่จะช่วยให้คุณนั้นทำดีแล้วส่งผลให้ชีวิตของคุณนั้นดี ภายในชาตินี้เลย เพราะหนี้กรรมที่คุณสร้างแต่ชาติก่อนตกทอดมาถึงชาตินี้ เจ้ากรรมนายเวรก็ย่อมจะมาทวงคืน ดังนั้นผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่มีหนี้กรรม ถ้าไม่อยากถูกโรคภัยเบียดเบียน ก็มักจะประสบความสำเร็จในชีวิตการงานได้ยาก หรือไม่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลย ชีวิตก็จะมีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรคต่างๆนานา อยู่เป็นประจำ ไม่ก็ประสบอุบัติเหตุ บาดเจ็บ หรือเสียทรัพย์สินอย่างนี้เป็นต้นค่ะ วิธีการที่ถูกต้องขอให้ทุกคนเริ่มต้นแบบนี้นะคะ หนึ่ง หยุดทำชั่วทั้งปวง สอง สร้างความดีให้ถึงพร้อม สาม ให้คุณชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส โดยคุณจะต้องละเว้นความชั่วให้ได้ซะก่อน เมื่อละเว้นความชั่วแล้ว ก็ต้องเร่งสะสมคุณงามความดี รับจิตของคุณให้มีความเมตตากรุณา ขอให้บริกรรมดังนี้ ตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวดังนี้ ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้า แล้วตามด้วยชื่อของท่าน ได้ติดหนี้เท่าใด เวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ โดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอประวารณาว่า ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืน ให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขอให้ท่านอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุข ความเจริญของข้าพเจ้า และครอบครัวด้วยเถิด และสิ่งที่สำคัญขณะที่นั่งบริกรรมนั้น ขอให้ถือเงินเหรียญหนึ่งบาท เอาไว้ในมือ และบริกรรม เมื่อเสร็จแล้วก็ให้คุณนั้นเอาเหรียญบาทนั้น หยอดใส่กระปุก หรือถ้วยเก็บไว้บนหิ้งพระ เมื่อครบกำหนดสี่เดือน ให้ท่านเอาเหรียญทั้งหมดนี้ไปทำบุญทำทาน ห้ามนำเหรียญนี้กลับไปซื้อของมาใช้ หรือนำไปใช้จ่ายอย่างอื่น โดยเด็ดขาด ในทุกๆวันทำให้เป็นวินัย ให้เป็นนิสัย ให้ได้ครบทั้งสี่เดือน เมื่อได้ครบสี่เดือนแล้ว เมื่อคุณเอาไปทำบุญนั้น ก็อย่าลืมอธิษฐานจิตอีกครั้ง อุทิศส่วนบุญอีกครั้ง ขอให้เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรม และขอให้ผลบุญนี้ส่งถึงคุณ เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น นับตั้งแต่เวลานี้ เดี๋ยวนี้ และชาตินี้ เพราะคุณนั้นไม่เคยอธิษฐานจิตแบบนี้ ไม่เคยทำบุญแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรที่จะเข้าใจว่าการทำบุญ การถือศีล การภาวนา เป็นการประพฤติปฏิบัติที่ดี และไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาบางจุดได้ ก็เป็นเพียงเพราะว่าคุณทำไม่ถูกวิธี อย่าไปคิดว่าชีวิตคุณนั้นโดนสาป แต่ทุกสิ่งนั้นก็เป็นเพราะเวรกรรมของคุณนั่นเองค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ